เป็นหยังคือชื่อประตูชัย
เอา
ได้รับชัยชนะจาก
นะ
ประวัติความเป็นมาจั่งใด
เดี๋ยว <laughs> เรา ดูสิ
เอ้าก็มีคนเข้าไปเล่นอยู่ นี่อิหยังข้างใน
โรงเรียนน้ำพุวัน วันก่อนนะ อย่างของมันวะ ที่ทางหนึ่งมันก็ไปได้
ฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนไสเนาะนี่ไป ประตูไชนะครับตอนนี้ข้างหน้าเราประตูชัย ทั่วไป เราจะตรงผ่านไปประตูไซ เดี๋ยวแล้ว
เอาไปตามมอเตอร์ไซค์ไปรถ
โอ้รถเบนซ์เด้
อืม
รถงามอยู่ทะเบียนก็งาม
อืมถ้าคนขับมึน
ฮะ บี เอ็ม ดับเบิลยู ถึงแล้วประตูชัยก็ถึงแล้ว โอ้ย นี่ครับประตูชัย งามกว่า ประตูชัยของเราเนาะ ปิด บริการครับ ยังบ่เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชมได้ท่องเที่ยว ประตูชัย บรรยากาศรอบๆนะเงียบเหงา
อ่านก็ไปตลอดแล้วเปลี่ยน
ฮะ
ว้าว
รถเบนซ์ติ
รถคันนี้นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ประตูชัยครับ ด้านข้าง ประตูไซ เดี๋ยวมื้อเขาเปิดบริการจั่งมาเบิ่งอีกทีหนึ่งฮะ ขึ้นไปเทิงยอดมันติ
อืม
มีหม้องชมวิวที่เห็นแม่น้ำทั่วเมือง ตรงไปจะเป็นแม่น้ำโขงเลยนะ
อ่ามันติดนี่มันต้องเลี้ยว
โขง ครับ เดี๋ยวปุ๊บจั่งเลี้ยวไปอีกติ
อืม
นี่แถวๆตลาดเช้าเลยตลาดเช้า Morning Market ติยามบ่ายยามแลงบ่ขาย ขายแต่ยามเช้าบรรยากาศนะหน้าตอนหน้าตลาดเช้า รถลง
ห่วยผู้สาวเลยไหม
บ่ย้านรถใหญ่นะ ปาดเลยนะ
เออเอาเด้เอาสิเลยเด้
<laughs> เดี๋ยวเราจะเลี้ยวแล้วนะฮะ ตอนนี้มาต่อวีซ่านะครับเดี๋ยวมาเอาพาสปอร์ตเราหม้องที่เพิ่นก็เอาเจาะ
เหมือนโตเดี๋ยวนี้โจ๊ะ
เข้าหม้องเก่าแล้วเลยอ่าโอเคฮอด
ไม่มีจอดแล้ว
ฮอดหม้องแล้วเดี๋ยวผมลงไปเอากันเด้อ
ข้าวข้าว
โอเคภารกิจเราเสร็จแล้วครับผม
ฮะ
ภารกิจเสร็จแล้วเอากลับกล้อง <laughs> เดินทางกลับที่บ้านนี้โอ้โล่งเลยทางนี้ดูใช่
ตลาดเช้ามอ
ด้านนี้ครับตลาดเช้าบรรยากาศของเวียงจันทน์นะมื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่ก็บ่ถือว่าเงียบเหงานะอยู่ลาวเรามีทุกธนาคารเลยนี่ธนาคารอยู่ไทยก็มีนี่สินแบงก์เวียดแบงก์มีกรุงศรีก็มีติกสิกร กรุงไทย กรุงเทพมีเบิดบ่
มีหมด
มีเบิดทุกอันเลย
เวียดแบง
เวียดนามก็มีเวียดแบงก์ก็ต้องเป็นคนที่มี work permit หรือเฮ็ดงานหรือมีถิ่นฐานนี่มันจั่งสิเปิดบัญชีได้
ตะกี้คนไทยก็เปิดได้แต่ว่า
อ๋อมีกฎหมายไหม
มันเป็นเอ่อนั่นแหละคือ
ฟอกเงินติ <laughs>
หลายหลายคนนะเอาเขาซะเนาะ
ประตูชัยนะประตูชัยมุมใกล้ๆสวยงามเลยนี่ ประตูไซ เป็นหยังคือชื่อประตูชัย
เอา
ได้รับชัยชนะจาก
นะ
ประวัติความเป็นมาจั่งใด
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเอา
อือฮึ
ดูสิ
เอ้า คือมีคนเข้าไปเล่นอยู่ พยายามป้องกัน
คนเขาเข้าไปแต่ว่าขึ้นเทิงบ่ได้มันเขาปิด
อ๋อ ประตูชัย
อันเนี้ยรุ่นใหม่มันกำหนดหมดอายุเนี่ย
ฮะ
กำหนดหมด
อ๋อ
หมดหมดเขาเรียกหมดกำหนดหมดกำหนดนะ
ป้าย คือว่าจั่งซั้น
หมดอายุ
ป้ายทะเบียน
อ่า
อ๋อ มีฮอดป้ายบ่ได้อยู่ ต้องไปต่อใหม่
<laughs> ชักสามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
หรือรถ รถ รถใหม่หวะหรือจั่งใด คือรถใหม่ครับ
เห็นเมื่อกี้คันนะมันแบบเห็นแวบๆ
บรรยากาศรอบรอบนะ ฝนก็รายงานว่าสิตกบ่ายสามโมงนะครับ อีกสองชั่วโมงสิมีฝนตก นี่ประตูชัยเนาะ เดี๋ยวมื้อว่างว่างเขาเปิดให้เที่ยวจั่งมาเลาะเบิ่ง ประตูชัย ธาตุหลวง เวียงจันทน์ โอ้ยเงียบเหงา แลนด์ครูเซอร์ ฮ้วย วี แปดเลยติ คันได้เป็นยูทูบเบอร์ดังนะสิบ่ซื้อดอกรถงามรถหยังสิไปซื้อที่ไว้ <laughs> แต่ตอนนี้ยังบ่ดังครับ บ่มีคนเบิ่งหลาย ติดตามผมเบิ่งหลายเด้อ สิได้ที่เด้อ สิบ่ไปซื้อรถซื้อบ้านอวดหมู่ดอก สิซื้อที่ไว้เฮ็ดสวนเฮ็ดไร่ อยากมีที่เป็นของเจ้าของนะ <laughs>
ที่ซุมื้อนี้ที่เมีย
ผู้ใดอยากเบิ่งที่ใหม่เนาะ อยากเบิ่งสวนก็พากันกด Subscribe ให้แหน่เด้อครับ <laughs> เราก็ได้จักซับบุนี่ สี่ร้อยกว่า บ่แน่ครับ อนาคตอาจสิเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังก็ได้ อืม อาจจะบ่ซื้อรถหรูครับ มันจะไปหาซื้อที่ นี่นะครับบรรยากาศในเมืองหลวงเวียงจันทน์เนาะ นครหลวงเวียงจันทน์ ในวันที่โควิดคืบคลาน อ่า คลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ เดี๋ยวตามเบิ่งคลิปหน้าว่าสิไปทางใดต่อ ขอขอบคุณทุกคนครับผมที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปของเรานี่ อย่าลืมกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ด้วยครับหลายๆเด้อ ยูทูบเบอร์มือใหม่ โอเคครับ ขอบใจหลาย